สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOHMALONEและพบกับผมโอมครับมาฮะทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวความรู้สึกหลังดูคู่ของนาโอยะ อิโนอุเอะ vs กับ ราโมน กาเดนัสก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหานะครับผมบอกได้เลยว่าทุกคนครับจำชื่อของชายคนนี้ดีๆนะครับชายที่ชื่อว่าราโมน กาเดนัสเพราะชายคนนี้แหละครับเป็นคนที่ทำให้ทั้งโลกเกือบช็อกโลกในยกที่2นะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปผมไม่ใช่สิใครที่ยังไม่ได้ดูตัวเต็ม fight แบบ full fight อ่ะไปดู fight ของนาโอยะกับราโมน ก่อน หรือถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณแบบหา full fight ไม่เจอคุณดูไฮไลท์ก่อนก็ได้แล้วค่อยมาดูคลิปรีวิวความรู้สึกหลังดูคุณจะดูสนุกและมันไปกับผมนะครับถ้าหากว่าทุกคนดูแล้วพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องOHMALONEด้วยครับมาฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก็บอกกันตามตรงว่าจากที่วิเคราะห์ไปคลิปก่อนหน้านี้ราโมนกับอิโนเอะบอกแล้วว่าราโมนนี่เป็นใครวะไม่รู้จักเลยไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงแล้วก็เป็นปัญหาของตัวอิโนเอะแล้วก็ผู้จัดอย่างท็อปแรงด้วยนะครับที่แบบ จะเอาใครมาต่อยกับอิโนเอะดีเพราะว่าแบบตัวตึงๆอันดับต้นๆเนี่ยอิโนเอะกวาดมายกแผงแล้วนะครับหลายๆคนบอกว่าเนี่ยต่อยแต่กับส้วมผมก็บอกว่ามันไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาปราบมาหมดแล้วไงคือราโมเนี่ยก็แบบอยู่ในแรงที่อยู่ต่ำด้านล่างหน่อย นะฮะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมาเราก็บอกว่ามันน่าจะเกิน 90% อยู่แล้วว่าอิโนเอะยังไงก็ชนะถ้าแบบว่าไม่พลาดโดนแบบจังๆหรือแบบปล่อยการหลุดการหลวมแล้วก็นี้ก็คือเราก็พูดไปในคลิปวิเคราะห์ละเราก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะเกินสักผมบอกไปยกอะไรไม่น่าจะเกินยก 6หรือยก8หรือยก9นั่นแหละผมก็จำไม่ได้นะครับว่าเฮ้ยถ้า มันเกินอ่ะก็คือว่าราโมนี่เก่งจริงๆแล้วคือของจริงเนี่ยของแข็งเลยนะครับเพราะหมัดอิโนเอะมันแรงเนาะแล้วก็โอ้โหผมขออนุญาตเปรียบเทียบนิดนึงนะครับวันไหนนะวันเสาร์เราดู fight ของ ryangarcia กับตัวของโรลี่โรมิโลเนาะที่จัดที่ไทม์สแควร์ใช่ไหมแล้วก็วันอาทิตย์เราดู fight ของซาอูลคาเนโลอัลวาเรส vs กับวิลเลียมสกู เราจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะครับว่าที่ไทม์สแควร์เนี่ยเขากั้นโซนรอบเวทีสี่เหลี่ยมมันมีที่กั้นอยู่แล้วก็คนเข้าไปดูในนั้นน่าจะเสียเงินไปดูนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนอกไทม์สแควร์เขาก็ยืนดูกันแล้วก็มีจอโปรเจคเตอร์ฉายให้ดูหรือไม่ก็แบบยืนดูแล้วมองเห็นในเวทีประมาณนั้นก็ดูฟรีไปผมว่าน่าจะดูฟรีนะครับน่าจะไม่คิดเงินก็มีโซนที่ให้ยืนดูประมาณนั้นของไทม์สแควร์แต่วันที่จัดที่ริยาดซีซั่นจัดที่กรุงริยาด นะครับของป๋าดันเตอร์กิกเนี่ยโอ้คนดูน้อยมากนะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงน้อย fight ที่คาเนโลต่อย ก็ไม่รู้ว่าการโปรโมทไฟท์มันไม่ถึงหรือว่ามันไม่ค่อยว้าวหรือมันไม่ค่อย impact กับวิลเลียมสกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเวลากล้อง pan เข้ามาเนี่ยที่นั่งหลงเหลงหลงเหลงหลงเหลงเต็มไปหมดนะฮะหรือว่าตามธรรมเนียมคนในประเทศซาอุดิอาระเบียเขาอาจจะไม่ชอบดูกีฬามวยก็ได้ผมมองว่าเขาอาจจะเป็นไปได้อาจจะมีชอบส่วนหนึ่งไม่ชอบส่วนหนึ่งนะครับผมก็ไม่อาจจะไม่เข้าใจอย่างถ้าบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นมวยไทยเนี่ยคนบริโภคคนดูเยอะเต็มสนามแน่นอนเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นยูยิตสึหรือเป็น MMA อย่างเงี้ยบ้านเราอาจจะน้อยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่คนชอบดูมวยสากลมากนะครับแล้วก็มวยตัวดังๆเจ๋งๆเนี่ยอยู่ที่อเมริกาก็เยอะสุดๆแล้วก็รอบนี้ Top Rank ลากอิโนเอะออกไปจัดที่อเมริกานะฮะแล้วก็มีป๋าดานเตอร์กิ๊กเนี่ยเซ็นสัญญากับอิโนเอะด้วยทำให้ไฟท์เนี้ยนาโอยะไปต่อยนอกบ้านนะฮะหลายๆคนก็สบประมาทไปว่านาโอยะเนี่ยเก่งแต่ในบ้านหรือเปล่านะครับออกมานอกบ้านจะเป็นยังไงวันนี้เราได้เห็นกันแล้วนะครับก็ ไปต่อยที่อเมริกาเรียกได้ว่า Top Rank จัดได้จัดถึงนะครับคือผมเห็นเสียงเชียร์เนี่ยกระหึ่มเลยต่างกับวันที่ซาอุลต่อยสุดๆคือคาเนโลออกมาเปิดตัวเนี่ยเดินออกมาใส่เสื้อใส่คลุมเนี่ย โอ้โหไม่มีเสียงเชียร์นะเบามากนะครับคนดูมันหลงเหลงหลงเหลงอะนะแต่วันนี้คือคนดูจัดเต็ม กระหึ่มฮอนะครับแบบโอ้โห T-Mobile Arena ใช่ไหมใช่ปะน่าจะไม่ผิดน่า T-Mobile Arena นะครับ คนดูเยอะมากผมว่านะเต็มอัตราจุซึ่งปกติแล้วนาโอยะต่อยที่ญี่ปุ่น คนก็ดูเยอะนะครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นนี่ชอบดูมวยมากโดยเฉพาะซูเปอร์ฮีโร่ในบ้านเขาเขาสนับสนุนกันสุดๆเรียกได้ว่าแบบชาตินิยมกันสุดๆนะครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะซึ่งบ้านเราก็ควรจะเลียนแบบแบบนี้บ้างหมายถึง FC แฟนๆนะแต่ว่าบ้านเราพอ ONE ดังขึ้นมาเนี่ยการดูมวยการ support นักมวยต่างๆมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับเนาะก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับซึ่งพอตัวนาโอยะขึ้นเวทีปั๊บตัวของราโมนขึ้นเวทีปั๊บโอ้โห ผมมองว่านาโอยะได้ความสูง ราโมนได้ความหนา ดูแล body ด้านข้างดูแผ่นหลังราโมนดูใหญ่กว่านาโอยะนะแต่นาโอยะนี่ดูแบบดูจะลอยๆกว่า นิดหนึ่งนะครับแล้วพอตอนซัดกันจริงๆปั๊บนะฮะยกแรก นาโอยะก็มีแยบกระแทกแยบก็ดูปกติเลยก็ทั่วไปนะครับดูราโมนก็ยังเก่งๆอยู่กำลังหาจังหวะอยู่แต่พอราโมนสวนมาปั๊บเนี่ย โอ้โหสิ่งหนึ่งที่ผมคิดเลย เหมือนวันที่แทงต่อยกับรามอนโรสเลยว่ะ เฮ้ยหมัดหนักมากหนักพอๆกันเลยคือเรียกได้ว่านาโอยะโดนหมัดราโมนเนี่ย ร่วงได้เลยนะมีโอกาสเป็นไปได้เลยที่จะหล่น นะฮะไม่ได้คิดเลยหัวมาแล้วแวบหนึ่งโอ้ไฟนี้ไม่ง่ายละ นี่โอ้แล้วก็ในใจก็คิดแล้วโอ้กูก็ขายนาโอยะไปด้วยไปซะเยอะด้วยสินะถ้าแพ้ขึ้นมานี่ ไม่ปิดช่องหนีไปเลยเหรอOHMALONE อันนี้เรื่องจริงนะฮะก็ตอนวิเคราะห์ไปเนี่ยขายนาโอยะไปเยอะมากแล้วก็โพสต์นาโอยะไปเยอะเนาะแล้วก็มองว่ามัน ราโมนไม่น่าจะทำลายนาโอยะได้นะครับคิดแบบนี้ แล้วพอมายก2เป็นยังไงทุกคน ภาพวันที่ต่อยกับไอ้เขายาวๆหน่อยชื่อเลยนะหลุยเนลี่ ปั๊บเข้ามาในหัวผมเลยแบบ spark เข้ามาในหัวผมเลยปึ้มนะฮะคือนาโอยะซัดปั๊บนะฮะแล้วกาดตก ไอ้ราโมนเหวี่ยง เหวี่ยงซ้ายเขาเต็มลักนะฮะ ตูมหัวทิ่มทุกคน แล้วจังหวะคือแบบสวยแบบสวยเลยอ่ะคือมาเพื่อช็อตนี้โดยเฉพาะเรียกได้ว่า ราโมนและทีมงานต้องขอชื่นชมนะครับทำการบ้าน มาดีมากด้านหลังเวทีนี่ทำการบ้านมันแน่นตับแน่นอนเพื่อ ซัดจังหวะเนี้ยโดยเฉพาะนะฮะแล้วหมัดซ้ายหนักมากคือ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะที่ไม่ใช่นาโอยะที่แบบร่างกายไม่ดีอ่ะถึงลุกได้นะ แต่ก็อาจจะไม่ฟื้นละคือนาโอยะลงไปนั่งอย่างเงี้ยนั่งงอเข่าอ่ะนั่งแป๊บนึงอะฮะแต่นาโอยะเป็นคนที่ดีอย่างนะฮะเขาโดนนับเขาจะไม่รีบลุกเพราะว่าถ้ารีบลุกปุ๊บหมาเหมือนมวยไทยไงลุกแล้วสติสตางค์หรือจูนสมองไม่ได้เนี่ยเซปุ๊บหัวทิ่มหัวตามแพ้ไปแต่นาโอยะลงไปนั่งปั๊บนึงนะฮะแล้วก็ลุกขึ้นมา ทันนับ8พอดีคือนับ7ปุ๊บ ลุกเลยคือเรียกได้ว่าใจแกมาละแล้วก็สติสภาพร่างกายแล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คือบางอย่างบางครั้งโดนหมัดโดนอะไรบาดเจ็บเหนื่อยอย่างเงี้ยฮะบางทีเราต้องสั่งสมองเราว่าแบบ ไหวทนได้สู้ได้ได้ต่อไปต่อยังไงต้องลุกคือเขาเรียกว่าอะไรอะดรีนาลีนต้องหลั่งความเป็นแบบฮอร์โมนความเป็นนักสู้อ่ะมันต้องสูบฉีดเต็มที่นะครับซึ่งนาโอยะเป็นแบบนั้นอยู่ละ เนี่ยคือบางครั้งคือจิตใจต้องมาก่อนร่างกายครับจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวประมาณนั้นนายะลุกมาปุ๊บ ผมยังเห็นจังหวะลุกมาเลยแบบยังมึนมุมอยู่เลยอะคือหันหน้าออกไปอีกมุมนึงอะกรรมการต้องหมุนมาให้แล้วก็เช็ดนวมไหวนะพร้อมนะกาดแล้วก็แป๊บหนึ่งหมดยก โอ้โหใจผมนี่ตกไปตาตุ่มแล้วนะจังหวะนั้นคือแบบตัวแม่งร้อนวูบแล้วไอOHMALONEก็ขายนาโอยะไว้ด้วยไว้เยอะด้วยดิวะเดี๋ยว เกมหรือเปล่าว่านาโอยะกู <laughs> นะจะเป็นยังไงต่อเนี่ยครับมาสู่ยกที่3โอ้โหยกที่3ราโมนพยายามไล่นาโอยะครับไล่ไปโอ้โหมันมากตั้งแต่ยกนี้คือมันเลย พี่ยะก็พยายามกระแทกซ้ายจิ้มตามมาตูมตูมตูมซึ่งซ้ายแย็บนาโอยะโอ้โหแย็บได้แรงมากนะครับแล้วแม่นยำด้วยจังหวะที่การ์ดราโมนไม่ได้การ์ดปกตินะครับบางคนคือการ์ดแบบ shoulder roll ยืนหันข้างใช่ไหมแต่ราโมนตรงๆเลยแล้วยกบังแบบนี้เลยฮะคือเรียกได้ว่าช่องต่อยเนี่ยมีนิดเดียวแต่จังหวะที่แบบหล่นกำลังจะต่อยต่ออย่างเงี้ยแบบการ์ดกำลังหลุดลงเพื่อต่อยฮะนาโอยะก็ยิงซ้ายทิ่มเข้ามาแบบทะลุการ์ดตลอดนะฮะแต่หลายๆหมัดก็ไม่ทะลุติดนวมบังตลอด คือหนักมากนะครับหมัดแย็บก็หวังผลได้นะตอนแรกก็คิดว่านาโอยะน่าจะต้องแย็บกินทรงไปก่อนราโมนนี่พยายามมุดเข้าไปต่อยซึ่งน่ากลัวมากนะครับจังหวะการออกหมัดของราโมนเนี่ยถ้า คือยังไงอ่ะถ้าคุณดูมวยมาในระดับหนึ่งจะเข้าใจเลยว่าไอ้หมัดแบบเนี้ย หากินได้แล้วหมัดแบบเนี้ยคู่ต่อสู้จะจับทิศทางไม่ได้ว่าจะออกมาเมื่อไหร่จะเหวี่ยงมาเมื่อไหร่ซึ่งเป็นหมัดที่เหวี่ยงมาแบบนี้ฮะมันคล้ายๆกับแบบคอสเข้ามาหน่อยแต่เหวี่ยงมาเต็มข้อเลยอ่ะคือโดนไปนี่หากินได้นะครับหล่นตุ๊บหล่นตับได้เหมือนกันนั่นแหละครับทำให้นาโอยะเนี่ยต้องรัดกุมขึ้นจะต่อยเน้นบึ้มบั้มเนี่ยมากไม่ได้แล้วเพราะราโมนพยายามพุชเข้ามาอยู่ใกล้ๆอยู่ตลอดเวลาคือพยายามเข้ามาอยู่ในระยะที่ตัวเอง เหวี่ยงหมัดมาได้แบบเกินร้อยแล้วเหวี่ยงได้เร็วแล้วเหวี่ยงได้แรงด้วยและประสิทธิภาพของ power ของการเหวี่ยงอะแต่ละครั้งอะหวัดเสียวนายะหลบเฉียดไปเฉียดมาเฉียดไปเฉียดมาตลอดนะคือน่ากลัวมากอันนี้คือในยกที่3นะพอขึ้นยกที่4ครับผมกล้าการันตีเลยว่ายกเนี้ยผม โอ้โหตั้งแต่ยกที่4ไปผมการันตีเลยว่าผมติดดาวให้แบบถ้ามี10ดาวผมให้100ดาวไปเลยประมาณนั้นคือแบบโคตรมันคือทุกคนแบบใส่กันยับแบบโอ้โหแลกเดือดกันสุดๆนายะก็ไม่ถอยมากราโมนก็ไม่ถอยนะฮะเรียกได้ว่ายืนปักหลักซัดกันเลยอ่ะคือโอ้โหมันต้องอย่างนี้ฮะแล้วจังหวะชั้นเชิงต่างๆแต่ละคนงัดกลเม็ดออกมาแบบ เปิดเกมกันตั้งแต่ยกเนี้ยคือนายะก็กะแบบเอาให้ล่วงเอาให้หลับอ่ะแล้วราโมนก็แบบเอามาดิโดนก็มาดิเอามาเลยมีเท่าไหร่ใส่มายะมีเท่าไหร่เอามาหมดมาพี่ยุ่นพี่เจแปนมีเท่าไหร่พี่ปล่อยมาฮะผมพร้อมแล้วนะฮะคือ ใจมาเกินร้อยอ่ะเฮ้ยมวยมันต้องอย่างนี้ กบไฟคาเนโลกับวิลเลียมสกูเรียบยุทธนะฮะเพราะสกูมันมาแบบโยกไงมันไม่กล้าเปิดเกมบวกกับคาเนโลไงกบไฟดาวินฮานี่แบบเละตุ้มเป๊ะกบไฟและอันกาเซียแบบมิดเรียกได้ว่าใครเซ็งๆมาตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ มาดูวันนี้คือหายเซ็งนะครับถ้าไม่นับไฟน้องโอกับก้องธรณีนะถ้าไม่นับฝั่งมวยไทยของวันนะคือหายเซ็งแน่นอนนะครับเพราะนาโอยะนี่ หวดแบบระเบิดสะใจสุดๆนะครับแบบซัดกันแต่แยบนาโอยะกระแทกแรงมากนะครับกระแทกไปกระแทกมาเนี่ยโอ้โหสังเกตได้ว่าแบบตัวหน้าผากของราโมนะฮะมันจ้ำเลือดไปหมดเลยอ่ะคือทั้งโดนทั้งนวมทั้งหมัดแบบโอ้โหรุนแรงรุนแรงจริงนะฮะแต่การเหวี่ยงออกมาแต่ละทีเนี่ยทำให้นาโอยะต้องคิดหนักว่า จะใช้จังหวะไหนต่อยนาโอยะก็เลยเปลี่ยนรูปแบบฮะด้วยการแบบ คอสเข้าลำตัวโดยเฉพาะหมัดซ้ายเนี่ยเพื่อแบบต่อยเข้าไปที่ชายโครงด้านใต้ให้เยอะที่สุดนะฮะทำให้จุกทำให้ช้าลงแล้วก็ทำให้ราโมนเนี่ยออกอาการแล้วก็ออกอาการจริงๆฮะแล้วนาโอยะก็โดนเหมือนกันนะครับมีมึนเหมือนกันต้องแบบกระโดดเด้ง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 ออกมาแล้วเข้าไปหาจังหวะทำใหม่แต่สภาพร่างกายดีทั้งคู่ยอมรับเลยแล้วก็นาโอยะก็ซัดเข้าไปฮะซัดเข้าไปราโมนนี่ถูกต้อนในยก6นี่ติดมุมเจียนอยู่เจียนไปดูแล้วโอ้โหขนลุกอ่ะไม่ได้ปวดขี้นะครับแต่รู้สึกแบบเฮ้ยนี่สิวะมวยสากลโลกศึกล้มแชมป์ Undisputed มันต้องแบบนี้เว้ยมันต้องแบบมันสะใจ แบบเร้าใจมันต้องแบบนี้ฮะแล้วโคตรมันเลยแล้วไอตัวลาโมนไอ กาเดนัสเนี่ยจำชื่อดีๆนะ ทนแบบทรหดอดทนสุดๆนะครับคือโอ้โหเขาอดทนมากฮะคือจริงๆยก6เนี่ยแกควรจะลงไปนับลงไปกองกับพื้นแล้วนะ แต่ยังยืนอยู่ได้ยังฝืนกัดฟันสู้ตลอดแล้วเหมือนจะร่วงจะร่วง หวดมาเหมือนจะร่วงร่วงหวดมาตามตลอดโอ้โห ยังไงฮะทุกคนสู้มากเลยอะนาโอยะแบบกูไล่จนเหนื่อยไล่จนแบบหอบอะคือนาโอยะพอเห็นจะเพียงพล้ำแกก็ตามงานแบบ พายุหมัดอะแต่ราโมนมันไม่ร่วงฮะทุกคนทนจริงนาโอยะนี่ยังว่าโดนจังๆแล้วร่วงไหมแต่ราโมนนี่โดนไปเยอะมากแต่ไม่ร่วงเรียกได้ว่าสะสมสะสมสะสมมาเยอะมากแล้วนะครับเรียกได้ว่าแบบถ้าให้เต็ม100เนี่ยโดนไปสัก 98-99% แล้วอาการสะสมของราโมนเนี่ยแต่ยังกัดฟันยืนอยู่ได้ครับเรียกได้ว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวของแท้ฮะและยกที่7ครับผลมันก็ออกครับ ราโมน ลงไปนั่งนะครับแล้วก็โดนนับในยกที่7แต่เอาตรงๆคือบาดแผลที่โดนสะสมกันมานาโอยะต่อยเขากกหูบ้างต่อยเข้าขมับบ้างต่อยเข้าหน้าผากบ้างโอ้โหเรียกได้ว่าอัดหมัดขวาเยอะมากแล้วขวาตรงเข้าไปแต่ละหมัดเนี่ยหนักและรุนแรงและเข้าไปแบบแม่นยำมากนะครับจังหวะ footwork แกดีแล้วก็คมแต่จังหวะเหวี่ยงราโมนเนี่ยก็ยังน่ากลัวอยู่แต่แรงเริ่มหมดแรงเริ่มถอยแรงเริ่มหายละสำหรับราโมนนะฮะ สิ่งเดียวที่ทำให้แกยืนอยู่ได้คือจิตใจฮะใจแกมาเกินร้อยแล้วแกน่าจะบอกตัวเองว่ากูห้ามล้มนะ ห้ามทิ้งตัวนะเข่าห้ามแตะพื้นนะยังไงก็ต้องไปต่อยังไงก็ต้องสู้ให้เต็มที่ไปให้ถึงที่สุดไม่ว่าจะยังไงก็ตามห้ามแพ้ห้ามหลับเด็ดขาดและแกก็สู้แบบสุดใจ ยก 8 ก็เห็นผลนะครับ กรรมการ เข้ามาขวาง ยุติการชกจบแบบ TKO นาโอยะ อิโนเอะป้องกันตำแหน่งแชมป์ Undisputed ได้แล้วก็เข็มขัด The Ring เข็มขัดแห่งเกียรติยศ ผมไม่มั่นใจกับเข็มขัด The Ring นะครับว่าให้กันได้เพราะเหตุผลอะไรหรืออะไรยังไงครับคาเนโลก็มี แล้วก็นาโอยะ อิโนเอะก็มีเหมือนกันนะฮะอูซิกก็น่าจะมีเหมือนกันแหละก็ได้ไปนะครับเข็มขัด4สถาบันหลักแล้วก็ The Ring อีก1เส้นนะสำหรับนาโอยะแต่บอกตามตรงว่าคู่นี้ เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อเหมาะสมมากแล้วก็เป็นคู่ที่เฮ้ยมันต้องแบบนี้แหละศึกล้มแชมป์มันต้องสนุกดุเดือดมันสะใจแบบนี้ มีให้ลุ้นกันแบบหวาดเสียวตลอดเวลา เรียกได้ว่าเต็ม10ผมให้100คะแนนเลย ไม่ต่างกับคู่พี่น้องโอ๋กับก้องธรณีเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบกันนะออกอาวุธกันตลอดเวลาเหนื่อยด้วยนะฮะแล้วก็แต่ละหมัดของทั้งสองคนเนี่ยหนักๆแรงๆกันทั้งนั้นคารวะ หัวใจของราโมน กาเดนัสเลย เรียกได้ว่ากบวิลเลียมสกูแบบ เหยียบลงดินมิดลงไปในนรกเลยครับ คือแบบเอาตีนขยี้ขยี้ขยี้มันลงไปเลยนะฮะสำหรับไอ้เจ้าวิลเลียมสกูเนี่ยแล้วก็ดาวินฮานี่ไม่ได้งงหัวออกมาเลยครับ เรียกได้ว่าตัวของ เนี่ยราโมนเนี่ยขยี้มิดดิน ผมก็มั่นใจว่าในอนาคต ชายคนนี้จะมีชื่อเสียงมากขึ้นในอนาคต เพราะว่าได้ต่อยกับยอดมวยของโลกอ่ะอันดับ2ของโลกอย่างนาโอยะ อิโนเอะก็จะเป็นอะไรที่เราทุกคนแฟนมวยนะฮะจะโจดจำชื่อผู้ชายคนนี้ไปอีกนาน แล้วก็นาโอยะยังยอมรับเลยนะครับว่าเซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดว่าจะขนาดนี้แล้วก็ต้องยอมรับตัวราโมนจริงๆนั่นแหละว่าสุดยอดนาโอยะเดินเอาเสื้อมาให้ราโมนด้วยนะครับ ปกตินาโอยะจะไม่ค่อยยุ่งกับ คู่ต่อสู้เท่าไหร่ แต่ไฟต์เนี้ยนาโอยะนี่ยอมรับเลยว่าคนนี้คือคนที่แข็งแรงและแข็งแกร่งจริงๆ ไม่น่าเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าชายที่แทบจะไม่มีชื่อแบบ no name เลยแต่สู้ได้ดีขนาดนี้ก็ไม่อยากคิดเหมือนกันว่าถ้าราโมนเอาชนะนาโอยะ อิโนเอะได้อาจจะดังเป็นพลุแตกคล้ายๆกับแมนนี่ปาเกียวในวันนั้นเลยที่มาต่อยไฟต์แรกที่อเมริกาเป็นมวยแทนนะฮะแล้วก็ไม่มีชื่อเสียง no name แต่ซัดตัวของนักมวยเจ้าถิ่นน่ะที่มีชื่อเสียงมากแบบหมอบกระแตเลยคล้ายๆแบบนั้นนะฮะแล้วก็ราโมนนี่เราจะได้รู้จักเขาอีกเยอะ ต่อจากนี้ไปถ้าทางฟอร์มดีแบบนี้อยู่นะครับก็สุดยอดเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วย ผมก็จึงมองว่าเฮ้ยมีโอกาสได้ต่อยกับโคตรมวย ต่อยกับโคตรฝีมือซัดให้เต็มที่ไปเลยใส่ให้สุดซ้อมให้ถึงแล้วแพ้ชนะไม่เป็นไรแต่ทั้งโลกจะจดจำคุณในฐานะนักสู้ตัวจริง ดีกว่าจดจำคุณในฐานะ ไอ้ขี้แพ้ไอ้วิ่งหนีไอ้วนไอ้เล่นหน้าเล่นตาไอ้มวยซ้อมไอ้มวยของปลอมไอ้มวยเก๊ นะแล้วแต่ว่าอยากจะให้โลกจดจำแบบไหนก็จงทำสิ่งนั้นออกไปครับ ก็วันนี้ พูดผิดไปแต่ประการใดให้ข้อมูลทางด้านผิดไปขอโทษและขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการได้ดูมวย แล้วก็ทุกคนครับ ไฟต์นี้เต็ม 10 ให้คนละเท่าไหร่ คอมเมนต์มาได้เลยครับ ของจริงแค่ไหนบอกผมหน่อยครับ แล้วก็สนุกกับมันมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ